จังหวัดสตูลจัดกิจกรรมการแข่งขันวิ่งย้อนรอยประวัติศาสตร์เกาะตะรุเตาครั้งที่ สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ อุทยานแห่งชาติตะรุเตา อำเภอเมือง จังหวัดสตูล โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูล อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะรุเตา สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานตรัง สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสตูล หอการค้าจังหวัดสตูล ส่วนราชการและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมกีฬาและการท่องเที่ยวของจังหวัดสตูล ให้เป็นที่รู้จักทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ประเภทของการแข่งขันมีการวิ่ง สี่ กิโลเมตร การวิ่งมาราธอน สิบจุดห้า กิโลเมตร ทั้งชายและหญิง นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันกีฬาชายหาด วอล์กแรลลี่ผสม ฟุตบอลชาย วอลเลย์บอลหญิง รายละเอียดการสมัคร สมัครได้ที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูล สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก